เจอร้านเด็ดใหม่ฝั่งธนข้าวระดับโอมากาเสะฟังไม่ผิดวันนี้มาร้าน TIKISHI ทุกคนอยู่สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบร้านนี้บอกเลยบรรยากาศดีมากสองทุ่มมีดนตรีสดด้วย ใครอยากได้ feel โอมากาเสะนั่งตรงบาร์แบบนี้ได้ เข้ามาในร้านแล้วเหมือนหลุดไปอยู่ทองหล่อเลยทุกคน ร้านนี้เขาใช้ปลาคุณภาพนำเข้าส่งตรงจากญี่ปุ่น ทีเด็ดของร้านนี้คือเขาใช้ข้าวระดับโอมากาเสะเป็นข้าวสายพันธุ์อันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ถูกขนานนามว่าเป็นข้าวจากแดนสวรรค์ไม่ว่าเราจะสั่งคำละเท่าไหร่นะทุกคนเขาก็จะปั้นด้วยข้าวนี้หมดเลยพาล้างมือแล้วลองกินแบบโอมากาเสะนะทุกคนเหมือนมากเหมือนเรานั่งกินอยู่หน้าเชฟเลย บอกเลยว่าฟินทุกคำ
โอ้ยคืออยากให้ทุกคนได้ลองมันอร่อยจริงๆ
ที่ร้านมีเมนูให้เลือกเยอะมากไม่ว่าอยากจะกินอะไรเขามีหมดเลย นี่พี่เบนจัดโลเข้าไปหนึ่งคำบอกเลยว่าฟิน
ที่สำคัญราคาดีด้วย
และเรียกได้ว่าอาหารญี่ปุ่นก็ห้ามขาดซาซิมิพาสั่งเป็นชุดใหญ่มาบอกเลยว่าเซตเนี้ยคุ้มมากทั้งปลาฮามาจิหอยโอตาเตะชิ้นโตๆกุ้งหวานแบบตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มอย่างกับไปญี่ปุ่นปลาชิมาจิเต็มคำแถมยังมีปลามาไดด้วย ส่วนเรื่องความสดของเนื้อปลาฉันให้แบบคุณภาพร้อยเต็มร้อยต้องมาลองและใครชอบกินซูชิแซลมอนอะโวคาโดต้องลองอันนี้แซลมอนอะโวคาโดราดซอสบอกเลยอร่อยตะโกนส่วนใครสายเนื้อแนะนำสเต็กเนื้อสันในเป็นเนื้อออสเตรเลีย
เป็น
Black Angus หั่นเต๋าตัวเนี้ยนุ่มละลายในปากเลยโซบะเย็นที่นี่ก็เส้นอร่อยพาสั่งเป็นเซตคู่กับกุ้งเทมปุระนะ กุ้งมาตัวโตๆเลยทุกคน บอกเลยจานเนี้ยหมดไวมากใกล้อิ่มแล้วก็ต้องจัดสลัดกันหน่อย จานนี้เป็นสลัดปลาเงินจัดมาแบบจุกๆ ตอนเรากินเสร็จหันมาอีกทีคนเต็มร้านเลยทุกคน ใครอยู่ฝั่งธนต้องลอง สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนนะมีที่จอดรถ อร่อยจริงไปลอง